ฟังไว้นะคะ จัดห้องนอนแบบนี้นะคะ จะมีเงินเข้ามาหาคุณทั้งยามหลับและยามตื่นค่ะนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เวลาเราจัดห้องนอนนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ถ้าเรายังไม่นึกถึงในเรื่องของหลักของฮวงจุ้ยยุคเก้านะคะ ตำแหน่งหัวเตียงเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดของห้องนอนค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาคุณจะเลือกห้องใดเป็นห้องนอนนะคะ มองเอาไว้เลยนะคะ โดยไม่ต้องสนใจทิศใดนะคะ เลือกหัวเตียงที่เป็นผนังทึบค่ะ เมื่อคุณได้ผนังด้านใดเป็นผนังทึบแล้วนะคะ เอาหัวเตียงเข้าไปชิดค่ะ แต่การเลือกผนังที่เป็นผนังทึบนั้นนะคะ ผนังทึบตรงนั้นห้ามเป็นห้องน้ำนะคะ ท่านเลือกได้นะคะ ถ้าสมมุติคุณมีห้องนอนแล้วกำลังจะจัดห้องนอนนะคะ คุณมองก่อนเลยค่ะว่าตรงไหนนะคะที่นะไม่มีหน้าต่างนะคะ ตรงไหนที่เป็นผนังทึบนะคะ ถ้าสมมุติคุณเจอผนังทึบปุ๊บนะคะ ให้คุณเอาหัวเตียงไปยังทิศนั้น แต่ก่อนที่คุณจะย้ายเตียงคุณดูก่อนว่า ไอ้ตรงผนังทึบนั้นนะมันเป็นห้องน้ำหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นห้องน้ำไม่ควรเอาหัวเตียงไปชิดกับผนังห้องน้ำนะคะ เพราะว่าเป็นหลักฮวงจุ้ยที่ไม่ดี และชีปานของห้องน้ำนั้นนะคะ จะทำให้เกิดโรคกับคนที่นอนนะคะ เพราะว่าอะไร ห้องน้ำนะคะ มีความชื้น มีเรื่องของอากาศ มีเรื่องของความสกปรกนะคะ ที่แพร่ผ่านออกมาได้ดังนั้นเนี่ย ใครที่นอนชิดหัวเตียงนะคะ กับผนังห้องน้ำเนี่ย ก็มักจะเจ็บป่วย แล้วก็จะสูญเสียเงินทองในที่สุดค่ะ แต่ถ้าเลือกไม่ได้นะคะ ก็ แต่ถ้าเลือกไม่ได้นะคะ ว่าจะนอนทางทิศไหนนะคะ อย่างน้อยที่สุดนะคะ อย่าเอาหัวเตียงออกหน้าต่าง แล้วก็อย่าเอาหัวเตียงนะคะ อย่าเอาหัวเตียงชิดกับผนังห้องน้ำนะคะ ถ้า ผนังห้องของคุณนะคะ มีผนังว่างอันนึงแต่เป็นผนังห้องน้ำไม่ควรเลือกนะคะ เพราะว่าสองด้านเป็นหน้าต่างเนาะ ให้คุณนะคะ ปิดตายหน้าต่างสักหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ทำเป็นหัวเตียงซะ แล้วก็นอนชิดค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาเราจะเลือกหัวเตียงใดๆก็ตาม ให้คุณเอาหัวเตียงชิดกำแพงนะคะ บ่งบอกถึงคนสนับสนุนอุปถัมภ์ค่ะ แต่ตรงหัวเตียงที่กำแพงไปชิดนั้น ตรงผนังกำแพงนั้นห้ามเป็นห้องน้ำนะคะเป็นแบบนี้ก่อน แต่ถ้าเลือกไม่ได้นะคะ ก็ให้นอนชิดหน้าต่าง แต่เอาหน้าต่างนั้นออกค่ะ แล้วทำเป็น partition กั้น เป็นผนังทึบแทน อันนี้จะเป็นการแก้ฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดนะคะ และที่สำคัญในรูปภาพที่คุณเห็นนะคะ ตรงผนังหัวเตียงเนี่ยมันโอเคแล้วนะคะ แต่ว่าตรงประตูเห็นไหมคะว่ามันเปิดมาเจอเตียงแบบนี้เป็นหลักฮวงจุ้ยที่ไม่ดีนะคะ ให้คุณแก้ไขซะนะคะ การที่เราเลือกห้องนอนนะคะ ห้องนอนหัวเตียงควรชิดกับผนังทึบนะคะ แล้วก็เวลายามที่เราเปิดประตูเข้ามานะคะ ประตูทางเข้าไม่ควรโดนบริเวณเตียงหรือไม่ควรโดนบริเวณของคนนอนนะคะ จะทำให้คนนอนเนี่ยนอนไม่ราบรื่นตกใจง่ายนะคะ หรือถ้ามีเหตุเพศภัยใดๆเนี่ยมันจะพุ่งมาสู่คนที่นอนได้นะคะ ดังนั้นไม่ควรเลือกแต่ห้องนอนที่ดีที่สุดก็คือหนึ่งเลยนะคะ หัวเตียงชิดผนังที่ไม่ใช่ห้องน้ำนะคะ อันที่สองตัวเตียงอยู่ใกล้กับหน้าต่างจากภายนอกเพื่อรับลมและแสงแดดค่ะ อันที่สามนะคะ ประตูทางเข้านะคะ จะต้องไม่ชนเตียงเนี่ยแหละ ใครได้ห้องนอนแบบนี้รวยเลิศรวยปังนะคะ แล้วก็สุขภาพดีสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ